เจออีกแล้วนะ หลุบสีวลี ไม่ได้ทำอะไรมึง ไปเลย หืม กลัว กลัว หืม กลัว วันนี้เจอบ่อยเว้ย หมากหางนิลเหนือ ตัวเมีย หากินค้างคาว อืม อืม ไม่กลัวมึงหรอก หืม ไปเลย ไปหากินเองไป หากินไป หืม ในถ้ำหลุบสีวลี ไปเลย ไป ไป หืม นึกว่ากลัว ไม่กลัว ไปเลย ไป ไปเลย อืม ไป หากินค้างคาว หืม หากินค้างคาว หากินหนู ไปเลย ในถ้ำสีวลี ไป แตะหางหยอกหน่อย แตะหาง นี่ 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 อ้าปาก อ้าปาก อ้าปากหยอก ไปเลย ไป ไปเลย ไปเลย ไป ไปเลย ไป ไป ไปเลย ไป เลยไปหยอกแตะหางหน่อยเสียว ไปเลย อืม ไป ไปเลย ไปอ่ะ ไปเลย อืม ไปเลย หากินค้างคาวอ่ะ หืม ไอ้ตัวนี้ นี่แน่ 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 แตะหางเลย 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 ไปเลย ไปเลย อืม ไปหลบอยู่ข้างล่าง อยู่ หลบอยู่ข้างในอ่ะ หืม นึกว่ากลัว หืม หืม ถ้ามันกลัว นี่แน่ นี่แน่ เอาเลย อืม ตัวเบลอนี่ มากินหนู <coughs> ในถ้ำสีวลี มีงูหมากหางนิลเหนือตัวหนึ่ง เดินข้างทาง หลุบสีวลี เจองู หากินค้างคาว หากินค้างคาวไปวันวันหนึ่ง สัตว์ก็หากิน หากินเบียดเบียนกันไปตามสภาพ เหตุตามเหตุตามปัจจัย นี่แหละถ้ำสีวลี เป็นหินย้อย หินย้อย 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 ถ้ำสีวลี โยมเขาเข้ามา ที่นู่นหลวงปู่ดู นี่หินย้อย ถ้ำสีวลี เราจะเห็นสภาพถ้ำสีวลี เงียบๆ ใครมาอยู่ต้องไม่กลัวงู หมากหางนิลเหนือ แต่ไม่มีพิษ มันก็อยู่ตามสภาพมัน หากินค้างคาว หากินสัตว์ ตามเหตุตามปัจจัย ถ้ำสีวลี ถ้ำสีวลี นี่แหละ ลักษณะถ้ำสีวลี